CGNTV.
สวัสดีครับพี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์ทุกท่าน พบกับผมอีกแล้วไสว อินนาคในรายการ Living Life ขอบพระคุณพระเจ้าอีกครั้งหนึ่งในวันนี้พบกับพี่น้องในพระธรรมอพยพในบทที่ 23 ข้อ 1 ถึงข้อที่ 13
อพยพ บทที่ 23 ข้อ 1 ถึง 13
ห้ามนำเรื่องเท็จไปเล่าต่อๆกัน อย่าร่วมมือกับคนชั่วโดยเป็นพยานใจร้าย ห้ามทำชั่วตามอย่างคนหมู่มาก ห้ามเป็นพยานในคดีความโดยลำเอียงเข้าข้างคนหมู่มาก จะทำให้เสียความยุติธรรมไป ห้ามลำเอียงเข้าข้างคนจนในคดีของเขา เมื่อเจ้าพบโคหรือลาของศัตรูหลงมา จงพาไปส่งคืนเขาให้ได้ เมื่อเห็นลาของผู้ที่เกลียดชังเจ้าล้มลง เพราะบรรทุกของหนัก อย่าเมินเฉย จงช่วยเขายกมันขึ้น ห้ามทำให้เสียความยุติธรรมที่คนจนควรได้รับในคดีของเขา เจ้าจงหลีกห่างจากการใส่ความคนอื่น อย่าประหารคนบริสุทธิ์และคนชอบธรรม เพราะเราจะไม่ถือว่าคนทำชั่วนั้นเป็นคนชอบธรรม ห้ามรับสินบน เพราะว่าสินบนทำให้คนตาดีกลายเป็นคนตาบอดไป และทำให้คดีของคนชอบธรรมพลิกผันได้ ห้ามข่มเหงคนต่างด้าว เจ้ารู้จักใจคนต่างด้าวแล้ว เพราะว่าเจ้าก็เคยเป็นคนต่างด้าวในแผ่นดินอียิปต์มาก่อน ตลอด6 ปีจงหว่านพืชในนาของเจ้าและเกี่ยวเก็บผล แต่ปีที่7นั้นจงงดเสีย ปล่อยให้นานั้นว่างอยู่ เพื่อให้ประชาชนที่ยากจนของเจ้าเก็บกิน ส่วนที่เหลือนั้นก็ให้สัตว์ป่ากิน ส่วนสวนองุ่นและสวนมะกอก เจ้าจงทำเช่นเดียวกัน จงทำงานของเจ้า6 วัน แต่ในวันที่7นั้นจงหยุดพัก เพื่อโคและลาของเจ้าจะได้พัก และบุตรชายแห่งทาสีของเจ้า กับคนต่างด้าวจะได้พักผ่อนให้สดชื่นด้วย ทุกสิ่งที่เราสั่งพวกเจ้านั้น จงถือรักษาให้ดี และห้ามออกนามพระอื่นๆ ห้ามกล่าวให้ได้ยินจากปากของเจ้า
มีคำถามว่าในชีวิตของมนุษย์เรานั้นเรามีความยุติธรรมในทุกเรื่องไหมเมื่อเหตุการณ์ต่างๆที่ผ่านเข้ามาในชีวิตของเราคำตอบก็คือไม่ทุกเรื่อง คนที่มีพระเจ้าอยู่ในใจอยู่ในชีวิตผมมีความเชื่อว่า พระเจ้าจะสอนชีวิตของเขาให้เป็นคนที่ยุติธรรมไม่ลำเอียงเพราะว่าเขาได้รับความยุติธรรมจากพระเจ้า และพระเจ้าต้องการให้เขามีหัวใจที่มีความยุติธรรมด้วยอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับพี่น้องเราที่เป็นบุตรของพระเจ้าเนี่ยเชื่อในพระเจ้าติดตามพระเจ้าพระเจ้าต้องการให้เราเหมือนกับพระเจ้า ถ้าเรามีลูกสองคนผู้ชายคนหนึ่งและผู้หญิงคนหนึ่ง เราจำเป็นนะคุณพ่อคุณแม่จำเป็นจะต้องรักลูกเท่ากันลำเอียงไม่ได้ ถ้าวันใดเราลำเอียงรักคนหนึ่งมากกว่าอีกคนหนึ่งก็จะน้อยใจและรู้สึกว่าพ่อแม่ไม่ยุติธรรม พ่อแม่ไม่ชอบธรรม เพราะฉะนั้นเราจึงเห็นชัดเจนว่าคนที่เชื่อในพระเจ้าก็เหมือนกันถ้าพี่น้องของเราญาติพี่น้องใกล้ชิดของเราทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง แต่เราก็ยังสนับสนุนเขาอยู่ฝ่ายเขาแสดงว่าเราไม่ยุติธรรมแล้ว มันมีหลายเรื่องที่เรื่องความยุติธรรมหรือว่าเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องที่สำคัญต่อชีวิตของคริสเตียน ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามเป็นพี่น้องที่ใกล้ชิดหรือเป็นเพื่อนของเราหรือเป็นใครก็ตาม เราจำเป็นจะต้องอยู่ตรงกลาง นะ ไม่เข้าข้างไหนถ้าเราตัดสินคดีนะครับนะ เราจะไม่เลือกหน้าผู้ใด เพราะเรามีหัวใจของพระเจ้า เพราะพระเจ้าต้องการให้เรามีชีวิตที่ยุติธรรมและชอบธรรมอย่างแท้จริงเพื่อมีชีวิตที่ถวายเกียรติกับพระเจ้า และทำให้ชีวิตของคนที่อยู่รอบข้างเห็นว่าเราเป็นคนที่เชื่อพระเจ้า ไว้วางใจในพระเจ้าเราจึงไม่เข้าข้างไหนอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญเลยนะครับนะก็อยากจะหนุนใจกับชีวิตของเรา ถ้าเรารู้สึกว่าทำผิดในเรื่องนี้แสดงว่าเราไม่ยุติธรรมนะเราจำเป็นจะต้องกลับใจ และก็เริ่มต้นเรียนรู้เรื่องความยุติธรรมอย่างแท้จริง ขอหนุนใจกับพี่น้องในการติดตามพระเจ้าให้หัวใจของเรามีความยุติธรรมของพระเจ้าอยู่ในชีวิต ให้เราอธิษฐานด้วยกัน ข้าแต่พระเจ้าขอขอบพระคุณพระองค์ขอทรงประทานจิตใจที่ยุติธรรมให้กับข้าพระองค์ทั้งหลายด้วย บางครั้งข้าพระองค์ทั้งหลายเอ็นเอียง บางครั้งข้าพระองค์ทั้งหลายนั้นเข้าข้างข้างหนึ่งข้างใดจนทำให้รู้สึกสภาพด้านจิตวิญญาณนั้นตกต่ำ และได้ทำผิดได้ทำบาปขอทรงโปรดชำระยกโทษและทรงให้อภัยในชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลายด้วย จึงขอพระองค์ได้ทรงพระทัยเมตตาและสอนข้าพระองค์ทั้งหลายจึงขอมอบไว้กับพระองค์ ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องครับ พี่น้องครับก็อยากจะเชิญชวนนะพี่น้องมีโอกาสที่จะมาเข้าใน YouTube หรือว่า Facebook ก็ได้นะครับนะถ้าพี่น้องคริสเตียนที่สนใจแท้จริงแล้วไม่ใช่เป็นพี่น้องคริสเตียนเท่านั้นแต่ว่าพี่น้องทั่วไปที่สนใจนะครับเพราะว่าเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องที่สำคัญหนุนใจให้กำลังใจกับพี่น้องนะครับนะ